เมินซึ่งค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะทุกท่านตอนนี้เรายังอยู่ที่หมู่บ้านวานเป้งน,นะคะแล้วหมู่บ้านวานเป้งนี้คือเป็นหมู่บ้านเล็กๆเหมือนที่นานางเป๊ะมากเหมือนแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอนแบบหลับสบายมากตลอดทั้งคืนนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยกับการเดินทางเมื่อวานนี้แล้วก็ที่นี่ น้ำไม่ค่อยมีที่นี่ต้องไปที่ท่าน้ำน้ำแต่ว่าสุดๆไปเลยที่นานางเหมือนไหมเหมือนแต่ว่าที่นี่น้ำจะใกล้กว่าแล้วก็จะอยู่ในห้วยเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวในหมู่บ้านนะคะแล้วในหมู่บ้านจะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันเดี๋ยวค่ะเมื่อในเดือนพี่น้อเขาแลไในวันเป้งนี่ยค่ะกัมแตมี่น้อง,าาาองสาว อ่อนแหละคะเนาะยกกอดีวันในเนเป็นวันวันเป้งต้องแว้งสีเปาะแกนอาวาเตจำๆน้ำลั้นในแกฮะเฮะหลังเฮิรนก้นก่อนแต่เนี่อยู่หมอกเศร้าไปเศร้านะคะวะยกกอดีในลิกีอนาว่าลูกมาในเสียงนกเสียงหนูปอกเสียงไก่ปอกเต็มเซาะพระเจ้าหนังก็ไปได้หน้าวันในวันแต่เป็นเส้นเฮนี่ค่ะคือเป็นบรรยากาศในห้องครัว อากาศหนาวแล้วก็เลยมานั่งเฉงสากันแบบนี้ค่ะจะเป็นบรรยากาศตอนเชา้าเราตื่นมาได้แต่หกโมงกว่าแล้วเ่นสายวันนี้อันนี้เตนสายได้แล้วก็ที่นี่อากาศหนาวมากเห็นไ,ไหมคะบรรยากาศตป่นมาก็ได้ยินเสียงนกเสียงไก่แบบนี้ปลุกตั้งแต่เช้าเลยมีความสุขมาก ที่นี่นะคะเราอยู่ตรงหน้าต่างในห้องครัวนะคะแล้วก็ถ่ายไปจะมองเห็นบ้านต่างๆนะคะเสียงนกเสียงนูเยอะม,มาก ที่นี่นะคะก็ยังเป็นบ้านแบบโบราณนะคะจะเป็นแบบนี้แล้วก็อยู่กันแบบง่ายๆค่ะที่นี่ก็ส่วนจะเป็นคนชาวไทยใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะเพือ่อนดั้งเดกาแตเป็นเจ้ไหนฮะนะเมื่อเลียกลางวันตึกเตออกคาขยามเจ็บมองเพื่อนกอลิหักเปไใสในขันอันในเเวนหยั่งอันอะไรค่ะหน เ <Happiness. S 2> <ads allen. S 1> ข่งจาวานนี้นะคะหมู่บ้านไทยใหญ่จะต้องมีเข่งจวานในหมู่บ้านทุกทุกอันทุกหมู่บ้านแล้วก็วันนี้น้องจะพาเที่ยวนอกห้างก็นน้องลื้นนี่ทางนี้ยังมียาคาอยู่ค่ะทุกท่านเห็นเขาโอ้หันเขาไฟอยู่เหมือนได้เด่นไปมีไฟไพ่หนอเหมือนน่าดะกส้อสักกัน โอเคเหมือนในน้องเล่นเตยออนแหลในหวานเป่งตังไหนตังไหนน้องเล่นเป็นก้นดินอะไรก่อเป็นก้นวันกองค่ะเป็นก้นวันกองหโคเนาะแลค่ะก็มาจอยปลอยส่องเหกก็เหมือนในไรมาหุดสักกันเฮกก็เตยออนแหลในหวานเนี่ยป้าเตยกับอะไรค่ะอ๋อกับเต็กน้ค่ะเนาะอืม สองไก่ค่ะบป้าอ๋อร้อยๆค่ะที่นี่ไปตักน้ำกันแบบนี้เลย <c oughs> บ้านแต่ละหลังนะคะยังเป็นบ้านแบบสมัยก่อนอยู่เลยน่ารักมากบ้านมีหางละลายก็อืม,มีพักกูดมีพักกูดเยลโกหอยหอย ยรก็ดูเหลียได้ปลาในเป็นีเห็ดหมักหลยุห <Hey. S 1> ยได้เส้นค่ะเราก็มีปลาขมไข่เล <All S 1> <Hey. S 2> ยเราก็พักกินนะเ <c oughs> ลืองพักก็เหลิงนั่ก็เหลิงนําก็แค่โอ้มาใครมือกำเหลี่ยน้องบอกว่าที่หมู่บ้านน้องนะคะมีแบบว่าเยอะมากมีแม่น้ําแล้วก็มีอะไรมีหลายๆอย่างเลยแต่ว่าน้องพูดถึงแล้วก็เราก็อยากจะไปเลยเขาน้าเ้าน้าพรามมีหลอนเยียวกันที่นี่ยังใช้ยาคาอยู่นะคะ มาเลมาเลตีอันกรรันกเลตีไรตีออนก่นเลยตีจ้องพลาจ้องพลาตีวันเป้งเสรค่ะตีจ้องพลาในคืนคืนหลายวันเนาะเต็มมี่ขอ่มอเขาเจ็ดวันเลยคะอ๋ออันนี้เด็เป็นเนียงเนี่ยอันนี้จะเป็นจ้องส่วนดินบเขาไหมใช่จ้องส่นเล็กจ้องมนันฮะจ้องไต้จ้องปากกาส่นรออเนาะอาอนี่จะเป็นโรงเรียนเด็กๆ อันากขึ้นเห็นี่มีหลายวันหัวอันนี้เด็เป็นสามวันค่ะสามวันนี่มีน้องควายด้วยน่ารักมากดูดูดูหุ้ยหุ้ยโหโฮโหเหี้ยงอะใส่สีแดงเลยวะ่ะต่ <laughs> อุ้ย โอ้ยพายเอากะเต็นน่ะน้าตโอ้โก็ถามว่ามันว่าอ่อยเกออ้ตกใจหมดเลยอันมีหิมๆวัดในทําเป็นอียงเนาะอออั้ออซําซในนี่เฮินอ้ฮปูซินนโอเคเฮาอยู่ว่าเป็นเฮนเนี่ยไปมาอยู่สวัดนี่อมซในี่เป็นซอมขายดังขายเเป็นปอยได้ซในเต็มปีกอนเนะ จะสังเกตว่าใกล้ๆวัดที่ไหนนะคะก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆว่ามีวัดที่ไหนก็จะมีต้นไม้หุ้มลองหญ้ใหญ่ๆใชไหมคะมืดดิด๊ก็ติดหดัวนกล้องค่ะแทางวานแก,ก่งกัะนวะ่าไแทางวานสองวันต้องก่อนปอกไก่ค่ะนี่จะเป็นทางเข้าวัดนะคะในเต็เป็นตั้งเข้าวัดดูต้นไม้ลองใหญ่ๆ ทางลิก้าเนาะก็ขายชี้ไม่ได้เล่านะเนอะในก็วัดเล่าเนี่ยวันเหลวก็มามีในวัดนี่ในวัดแบบกว้างมากทุกท่านกว้างมากแล้วก็มีเจดีหนึ่งองค์แล้วก็มีอะไรในวัดแบบสะอาดสะอ้านมากแล้วก็วัดใหญ่โตมากค่ะน้องบอกว่าที่มาขึ้นวัดที่นี่คือ จะมีอยู่ประมาณเจ็ดหมู่บ้านนะคะสามารถเน้นไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ดูรองเท้าเขาวางแบบเป็นระเบียบมากๆเลยนี้ค่ะเดีย๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าเป็นแบบไหนนะคะที่ยังไม่ใส่ที่โกนหัวที่ยังไม่ใส่จีวรน,นะคะหมายถึงมาอยู่วัดก่อนแต่ว่ายังไม่ได้ใส่จีวประมาณนี้ค่ะ ยาม่าอยู่ที่ไหนฮะไปไอ้ำยามค่ะยาม่าเขาจำกันจนนั่นเลยไก่ยาม่าสนั่นเลยพูดซักสนกนิดนะคะตั้งในเรื่องนีเอาไว้สิอ๋อแห่นั้นนะแก่ตัวหนึ่งใกลหนาในวันได้ผพันเขาขุดเนาะเจียวค่ะในวันได้ผมพันุ์มันเดิมออกค่ะมันเดิมมาออกที่ข้างอ๋อมันสูงยนต์หรอเจียวค่ะอ๋อที่นี่จะขุดน้ำบาดาลไว้จริงๆในหมู่บ้านขุดไม่ได้แต่ว่าโชคดีหน่อยก็คือที่วัดขุดได้นะคะ ที่นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำก็ไม่ต้องห่วงเลยได้อยู่ดีในวันเต็มคดไหลในวันนำ้ำอวซี่ก็หนาวา่าตีกย้งเต่กัดกาหัดละในวัดนะคะกว้างมากดูคะ่ะทุกท่านแล้วก็กว้างแล้วก็สะอาดสะอ้านมากๆไม่มีแม้แต่พลาสติกอันเดียวนะคะดูสวยงามจริงๆจริงๆวัดเก่า ไฟไหม้ก็เลยอันนี้จะสร้างขึ้นมาเมื่อสองพันสิบเก้าค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกท่านขึ้นไปดูข้างบนเข้นดั้งเลยเดี๋ยวทางขึ้นชันหน่อยตั้งขึ้นเตจันอินเนาะนนแล้วขึ้นไปดูได้กันนะคะเขนกับตัวซ้ำกันพอขึ้นมาถึงโนวัดนะคะก็จะเป็นแบบนี้คะ่ะวัดด้านใน ยังมีเสาเต็มเลยเป็นวัดแบบเมื่อก่อนไม้กระเบื้องอันนี้ก็พื้นนะคะจะเป็นไม้พระพุทธรูปนะคะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าหลังเก่าไฟไหม้ไปแล้วก็น่าจะโดนไหม้หมดแล้วนะคะเหลือเพียงไม่กี่องค์เท่านั้นเองค่ะเที่ยววัดแล้วตอนนี้แล้วก็กำลังจะไปเที่ยวในหมู่บ้านต่อค่ะ ว่าแหลว่าดาวเดยอนกันแหลไรครับเนี่ยแหลเดเดแลยครเป็ตีไรคะก็ไม่ในวันอะ่ะกึศในวันกึศในวันเขาแหลเดมเจ้าย้อนไปทางไหนเพราะกลางวันมาเแเลดไหมเราเที่ยวตั้งแต่เช้าเพราะว่าตอนเที่ยงตอนกลางวันมาจะร้อนมากค่ะอันนี้จะเป็นที่นอนของผู้ที่มาถือศีลในพรรษานะคะจะเป็นที่ผู้หญิงผู้ชายก็จะแยกกันตามตามไปค่ะ ซูมขายของยังเป็นซูมยากคาน่ารักมากเราจะไปเที่ยวในหมู่บ้านกันทางนี้ค่ะหมู่บ้านเล็กๆมีโรงพยบาบาลไหมไม่มีนะคะแต่ว่าจะมีสถานอนามัยคือจะมีเป็นบางครั้งอย่างเช่นหมอก็จะมาเป็นอย่างเช่นเดือนละครั้งหรืออะไรแบบนี้ส่วนมากก็ไม่อยู่บ้านค่ะ ส่วนมากก็ไม่อยู่ประจำห้องยศยาก้นเมืองตึงหนองวันนี่ก็จะเป็นทางผ่านไปมาทางไปน้ำรันแล้วก็เมืองเคิส่วนหมู่บ้านนี้ก็จะอยู่กันแบบเล็กๆเ,เรียบๆง่ายๆทำไร่ทำนาค่ะเห็นไหมคะช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูร้อนก็เลยทำให้แห้งแล้งหน่อยค่ะ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะคะเป็นพักตู้ตั้ง,งเขาเฮิรนเหมือนตั้งเขาลิลี่มีลอ่อแฮน่ออเขา่นอแม่น่าล่อมัลจะูมีลอกูเฮิรนห้ามหนำไม่รอเนาะทางนี้มีล่อนะคะเกือบทุกบ้านเลยเหมือนที่นานางเปะ๊ะเว้า ตามรัวนะคะยังมีอยู่เลยไปแบบนี้ทางบ้านเราไม่ค่อยมีแล้วอันเลไอ้พักค้ะว่าหอมลงไว้เนี่ยกลิ่นหอมมากกลิ่นกับข้าวมาจากในบ้านเอาพักค่ะอ๋อแล้วก็ว่าทำไมกลิ่นหอมมาจากทางนี้เขากำลังเก็บผักอยู่นะคะหอมเป็ดใส่เป็ดเขาที่นี่มีการ ไพ่ยากาด้วยนะคะอยากเห็นจังม้ยาเอาค่ะในน,นอมไยาเอาค่ะแล้วด้านเด็กใครหนูอาเนเยวันนี้เขาไม่ไพยยแล้วเพราะว่ามีงานแต่งเขาก็เลยไปช่วยงานแต่งกันหมดเลยหรือว่าบ้านเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรากล้ถึงงานแต่งแล้วนะคะเมื่อไหร่ผ้าคาหวะปอยันเบอร์หางไหนมีจอยปอยสองนี่ค่ะ บ้านหลังเล็กๆน่ารักมากยินซ้อบนางเล่นใหญ่ๆนำนำที่ออนแหลในวันเป่งยินซ้อบเหมือนกันค่ะกัดกาลาบอมนั้นแดมไล่แหล่น่ะปิ้งปอใจค่ะแต่ว่าเดเมื่อไหร่ที่วันอ๋อค่ะมาแหล่แล้วโอเคก่อนส่งเหล่กูดีค่ะเน่อย่าเล้มหน่ะเราบอกว่าขอบคุณน้องที่พาเที่ยวในหมู่บ้านนะคะมาถึงตีเฮิร์นขึ้นยาด พขาวหลามยันยันได้ขาหลามพงขาหลามนี่ข้าหลามขามมหขลามเาามเืองเขาตั้งในข้าวหลามหวานหนาในวันน้องเล่นวะจ้าปย้ยก็จ้ยายยโอ้น่นเนาก็เด้ซื้อม,มือฝากตินน้องนำรันถึงมาเตยมีคำแสงสองันลูกแต่นลูกเยอะหน่อยเนแสงเต็ก่โมงเจ็ดโมงเน้นนำสึก้นามีดังแตง โอ้ไหนๆต่อถ้าซื้อขันหลามมะมากินได้วยขันหลามมาด้เป็นเส้นหินอันนี้เราจะมาทานข้าวหลามแบบไทยใหญ่นะคะมาดูว่ารสชาติเป็นแบบไหนขันหลามขันหลามโฮโค่เนี่ยค่ะเจลค่ะขันหลามวันก้องเหรอขันหลามวันกล้องเขาบอกว่าอันนี้ชื่อดังแล้วก็อร่อยด้วยกินนะเน่ขันหลามด้านในซับใหญ่หลีแล้วก็สิงก็หางหลีเน่ น่าอาร่อยน่ากินแต้อืมอืมเจนมันเฮ็หายหาบข้ลาลงในเจินเนะย,นอ,ย,อ,นอ,ยอ่หนหวานเกีด้้อ,อือขอหมกไมายนกของเลอาข้าวพังเฮ็ดหนาอเอาข้าวเหนียวขยอนแน่ข้าวเหนียวข้าวหลามทางนี้นะคะทําจากข้าวเหนียวแล้วก็ข้างในจะมีความหวานมาจากน้ำอ้อยแล้ว หอมถั่วลิสงหอมน้ำอ้อยแล้วก็เหนียวนุ่มอร่อยมากอืมเขาเรียกว่าน้ำตาลไม่ใช่หรอนไ่ใช่น้ำอ้อยอ่ะถึงเขาเรียกว่าน้ำอ้อยเหรออืมอร่อยอร่อยหวานหวานนี่แตหอมถั่วลินเฮหอมน้ำอ้อยแล้วก็จับยายลินอ่ะฮัลโหลขาที่ขาวเนื้อมากินถั่วพุกเขียว พอมาดังนอกใครไหนเดี๋ยวอะไกินเส้นไหนอยู่ในเรื่องพ่อแก้อะไรกินถ้าอยู่ลาลายกากินเนี่ยกินแฮปปีกันเมื่อเลีวก็เมื่อขึ้นเยาวคาเข้ามาเมื่อว่าสีม้งนะสีมงครึ่งเมื่อเร็วได้ก็เป็นข้าวยำสาข้าวยำหนึ่งมงครึ่งตั้งแต่เดี๋ยวเมื่อขึ้นเมื่อเร็วป้ยสองก็เยาว์ แค่พางก็ถ่ายเย่อๆเหมือนในก็อเลรวะโอเคก็หนาว่าตั้งในฝน,นพวกน้ำแข็งหน่ะตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะใช้เวลาวันเกือบวันเลยเนะ<ม>าะกว่าจะได้ตังสองพันห้าสองพันสองพันสองพันห้าดิสองพันห้าแต่ว่าถ้าถ้ามาลบค่าน้ำมันก็ไม่เหลือใช่ <laughs> นนนเงินน,นี้ออน่าอะไรเออใช่กว่าจะได้เงินสองพันนี่คือ มันไม่ง่ายเลยนะคะทุกท่านแบบว่าเราต้องมาแบบเส้นทางขรุขระมากจริงๆเรารับหลายที่เรารับเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่แค่ข้างนอกเนาะในเมืองเราก็รับส่วนมากก็จะรับทําเฉพาะในเมืองในเมืองแล้วก็ข้างนอกที่มาติดต่อกับเราเราก็จะไปกันแบบนี้ง,ง่ายๆคือใครใครมาจ้างไปใครมาสร้างก็ไปหมด <laughs> <laughs> แต่ว่าที่หนักสุดคือมาทางนี้เนาะ เส้นทางที่เรามาเราไม่ทร,บราบเส้นทางขรุขระมากแต่ว่าขากลับเรากลับไปอีกเส้นทางหนึ่งนะคะรอดูว่าเส้นทางนี้จะเป็นแบบไหนมามาได้นิดนึงแล้วถือว่าโอเคอยู่เขาเพิ่งสร้างปีที่แล้วเองเขาเพิ่งสร้างปีที่แล้ว<ร>อ๋อเส้นทางนี้คือแต่ว่าเส้นทางนี้จะแบบก็เคี้ยวหน่อยใช่ไหมแต่แต่เส้นทางดีหน่อยดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้คือใช่ เาเเวลเยอะมือ่อวานใช้เวลาแบบว่าชั่วโมงหนึ่งเลยชั่วโมงกว่าเลยนะแต่วันนี้กลับแล้วโอเคในคลิปนี้นะคะเราคงได้เที่ยวกันประมาณนี้แหละเพราะว่าอีกหน่อยจะคลอดแล้วเส้นทางใหม่เส้นทางใหม่ที่บ้านเราเออโอเคเดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูว่าเส้นทางนี้จะเป็นแบบไหนนะคะให้ทุกท่านดูเส้นทางตลอดทางไปเลยงั้นในคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะหมสุมค่ะ นี่คือเส้นทางใหม่นะคะแต่ว่าดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยเส้นทางเส้นทางในค่ะนะเส้นทางวันงงจ้างเนี่ยว่าแค้นแถงบอกว่าค่ะเพราะว่าในห้องมาจังเส้นทางอย่างนั้นน้องล่อนน้องล่อนในมันเฮาไทยเส้นทางในอ๋อลูกลูกลูกฮองกงอังคังแล้วก็มาหยาบเต้เส้นทางในในเ่ามีเจลลีลีเปสไซนั่นน่ะก็ดีเปสไซนี่ละกัลีนั่นละลีเตแค้นแหง เงินเขามาบอกว่างค่ะเส้นทางนี้นะคะถือว่าโอเคมากๆเลยทุกท่านดูนะคะเส้นทางจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นเส้นทางใหม่สร้างขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี่เองทําให้เส้นทางยังไม่เสียหายมากยังไปได้ไม่ขรุขระเท่าเมื่อวานนะคะงั้นกลับด้วยกันเลยค่ะ